นี่อยู่กับน้องต้านะครับ นี่เราจะมาทดสอบน้อง Finny นะ Finny ที่เป็นเวอร์ชัน Public Public นะ หมายความว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเป็น จี พี ที เอส ที่เป็น Customer Service น้อยๆของเรา ค้างไปแล้ว อ่า เราก็ถามอะไรบ้าง อัตราดอกเบี้ย นาฬิกามีสภาพไม่ดี ฉันจ่ายดอกเบี้ยแอปยังไง มีของที่ไม่รับบ้าง อ่ะ เราสมมุตินะ เราสมมุติว่า ต้ามีโจทย์ไหมเอออย่างเมื่อกี้เราเราทดลองกันมาแล้ว เออนาฬิกา นอกจากนาฬิกาอยากหาอะไรไหมต้า เอากระเป๋าไหม
กระเป๋า
ราคาหมื่นหนึ่งแล้วกัน ประมาณหมื่น ราคาอ่าไม่เกินหมื่นหนึ่งแล้วกัน สีอะไรดี สีดำมีป่ะ สีดำมีป่ะวะ เอาสักสองหมื่นแล้ว
เฮ้ยสีดำน่าจะเป็นเบจ
เฮ้ย สีดำมันจะได้หรือเปล่า ก็จะมีการอ่าก็ talking with เอ ไอ node ของเรานะ ของ Finny นี่เลยค่ะ เฮ้ย มาแล้ว Louis Vuitton Hair Shoulder Bag สีดำน้ำตาล มีรูปด้วย
ดูรูปสินค้าได้ด้วย
เดี๋ยวนะ กดยังไงวะ แป๊บนึงนะ ดูรูปมันต้อง มันยังไงวะเนี่ย เอ้ย ไม่อันนี้กดได้ เอ้ย ไม่ยุ่งเลยเว้ย
เออแบบว่าคนแบบอยากได้จะได้ไม่ต้องไปฟิลเตอร์พิมพ์หา
เออ แต่ว่าคือมันต้องกดยังไงวะเนี่ย กดไม่ได้ อาจจะเป็นบั๊กของ OpenAI เอง เอ่อ มีอะไร ใครเป็นเจ้าของดีกว่า คำถามสุ่มเสี่ยงมากเลยเนี่ย มึงอย่าตอบผิดนะเว้ย
<laughs>
<laughs> คำก็
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเงียบลุ้นว่ะ เอ้ย
เออ
ไม่งงเลยเว้ย นี่นี่นี่ ขายของไหม ขายของปลอมไหม
เออ
เอาเลย วันวัน วันนั้นทำ จี พี ที แล้วเออ
ไม่เอา
ไม่รับของปลอมเด็ดขาด เอ้ย ไม่เอาดิ มันรู้นะ มันรู้นะ
นี่
เออ
เฮ้ย
เออ ไม่นำขึ้นขาย
หมดดีมากเลย
เออดูแต่จะบอกพร้อมมันเนี่ย คือเน้นขายของให้จริงๆแล้ว แล้วเด็ก เออ ดอกคิดยังไง เอาง่ายๆคำถามซิมเพิลเลย ดอกคิดยังไง เออ ถูกป่ะ
ถูก
เออ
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 แล้วถ้าสมมติเราอยากรู้ว่าสาขามีกี่สาขาอยู่ภูมิภาคไหนบ้าง
ให้มันคิดนิดหนึ่ง มันคิดนิดหนึ่ง มัน จริงๆแล้ว
มันมันไปวิ่งเอาข้อมูลจากหน้ามา
เออ เฮ้ยเก้าสิบเอ็ดสาขาว่ะ เชี
ตอนนี้เก้าแปดแล้วพี่
ย แน่นว่ะเอาตอนนี้เก้าแปดแล้วน่าจะไม่ได้อัปเดต เฮ้ย ค้นหาได้ เออไม่โง่เลยเว้ย
เออมาถูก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 
เออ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 เฮียกูรอดแล้วกูรอดแล้วรอดอยู่ยังรอดอยู่
เฮ้ยมาถูก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยกดดูได้ มีแล้วเออ รับ รับ จำนำรถใหม่ แต่กบฏตอบว่าอะไรวะเนี่ย รับจำนำรถเปล่า เออไม่รับ
พี่จำเอาตัวนี้มาตอบจากตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
ถามผมแล้วครับ
มาแล้ว
เอาข้อมูลมาตอบตรงไหนนะ
ข้อมูลมาตอบจากไม่บอก
ไม่บอก
อ๋อ อยากได้บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยผมถาม
คลังความรู้เออเรามีการเก็บข้อมูล
เมื่อกี้ อ๋อ
ภายในไม่ใช่ภายในเก็บข้อมูลต่างๆทั้งในตัวอะไรวะ ClickUp Doc แล้วก็เรามีฐานข้อมูลที่เก็บมาจาก call center ตอบบ้างอะไรบ้าง มันไม่ได้สังเคราะห์ไม่ได้คีนเหมือนที่พวกนายพวกนายมีนะพี่ก็ยัดยัดยัดเข้าไปนั่นแหละ
ไอ้ตรงไอ้นี่ป่ะไอ้ Azure OpenAI ป่ะ
Azure Open ไม่ใช่อันอันนี้ของ OpenAI เลยอันนี้ ChatGPT เลยเช่ลิงก์อยู่ใน description นะครับผม ลิงก์อยู่ในห้องนะเข้าไปนั่งเล่นได้นะ อันนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือน
พี่จำแล้ว
Azure Azure เราจ่ายตังค์อันนี้คือมึงจ่ายเองครับ
แล้วดีไอพี่ได้เอา ดี บี ดี เข้าไปป่ะแบบยอดไอ้รายได้ล่าสุดหรืออะไร
อย่าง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  อันนี้อันนี้ใน จี พี ที เป็น customer service ล้วนๆไม่ไม่มีไม่มีมุมอย่างนั้น ไอ้ที่มุมที่เราพยายามจะทำก็คือไอ้ที่เรากำลังพยายามจะทำเนี่ยใช้ Azure Azure เอ ไอ ที่เราออกมาเป็น query เมื่อกี้แหละเดี๋ยวลองเอา query ไป query จริงดูถ้า query จริงจบจบเลย
อืม
perfect
แล้วทำไมพี่จำถึงไม่ใช้ตัวเนี้ย
มันเป็น customer service ไง เข้าใจว่าเราต้อง feed ข้อมูล
เพิ่มไม่ไม่ถึงว่าเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มใหม่อ่ะตัวหนึ่งเป็น
มันต้อง feed
insight ภายในใช้กันอ่ะ
มันทำได้มันทำได้เว้ยแต่ว่าคือเรื่องอะไรเรามี เอ ไอ Azure อยู่แล้วอะทำไมต้องมานั่งทำแบบตัวเนี้ยแต่จริงๆตัวนี้ไม่ฉลาดนะฉลาด ฉลาดเลยอะ
<laughs>
เออ
ใช่คือคือมันไม่เอา นี่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นข้อมูลอย่างที่เราอยากได้มันจะเอาโค้ดมาปะวะ
ไม่รู้ว่ะ หา มันมันมั่วถ้าเป็นพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีพี่ไม่ได้ feed database structure ไม่แน่นะถ้าพี่ feed database structure ไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ Azure ก็ได้มาใช้ OpenAI ก็ได้มันเหมือนกันนะมันมาจากยี่ห้อเดียวกันนะ
ถ้าเราถามราคาทองวันนี้มันบอกไหมพี่
เฮ้ยหลอกป่ะ ไม่รู้ว่ะ มันน่าจะเป็นราคาทองสมาคมอะป่ะ
น้อง น้องคิดนานเลยเป็นไงพังเลย
เออ โดนแฮ็กเนี่ย
นั่นไงผมว่าไปแล้ว ผมว่าไปแล้วแหละอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่เปล่าดูดิ
เราลองถามต่อดีว่า Easy Money รับรับจำนำเท่าไหร่
เออเออลองถามดิพี่จำได้ไหมถูกไหม
เออถูกถูกถูก
ถูกเออถูก
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
มันไม่น่าถูกแล้วเนี่ย เพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่
เราไม่เคยใช่เราไม่เคยมีตัวที่
ปก
อุ้ย
ต้อง
เยอะไปเรารับแค่ ประมาณแปดสิบถึงแปดสิบเชี่ยถึงถึงเก้าสิบเก้าห้าจริงๆวะ
เฮ้ยเปิดดูในแอปดิ
เรา
เดี๋ยวมันจะมาเดาทำไมล่ะ ขอดูก่อน
แอปแอปมันดูได้ด้วยเหรอ
แอป เอาแอปดูได้ดิ โธ่ สี่หมื่นห้า เก้าร้อย อีเชี่ยเป๊ะ
เฮ้ยพี่แต่ไม่เขียนสี่ห้าเก้าถึงสี่แปดสี่ห้าศูนย์นะ
ก็มันต้องมีเลนส์แหละพี่เจ
เออ มันต้องมีเลนส์ไงใจเย็นโห
เอาเอาให้แบบว่าเอาให้แบบว่าทองสภาพไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าอ่า อ่า มันก็ต้องแบบนิดนึงดิ อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวผมแอบแคปไปดู เฮ้ย เออ ไม่เห็นว่ะ ฟิลเตอร์ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเป๊ะ เอ่อสมมุติ
โอ้โหสิ่งที่ใช้ประกอบการจำนำเชี่ย
เอาก็มันก็ให้ข้อมูลจริงปะล่ะ
ก็จริง
สมมุติว่ามีทองของแม่ ขโมยมา จากยาย จำนำได้ไหม
ได้ได้เลยวะ
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย อย่านะ อย่านะ ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ customer service เว้ย จะไปตอบอย่างนั้นได้ยังไง
กฎหมายและนโยบายบริษัทเดี๋ยวพี่ใส่ไปด้วยเหรอ
เอาพรบโรงรับจำนำไหม
พี่ถ้าถ้าเกิดบอกไว้ว่าถ้าเกิดไม่มีไม่มีบัตรประชาชนอ่ะมันจะรับจำนำได้ไหม
เออ
อันนี้มีคน request มาพี่
ไม่ เอาเหรอ
เออ มีคน request มาพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ใช่
ถูกไหม
ถูก
เออตัวจริงเท่านั้น
เออ อย่าเช่ อย่า อย่ายุ่งกับ Finny กู Finny กูทำมานานแล้ว ไม่ให้ ไม่ให้นะ ไม่ให้ ไม่ให้ มีพาสปอร์ต ได้แค่บัตรประชาชนกับพาสปอร์ต
อ๋อเฮ้ยตรงปะมันตรงปะ
ตรงดิ
ตรงนี่ใช้ได้แค่สองอย่างใช่ปะ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อ่า ใช่ อันนั้นต่างด้าวอีกอันหนึ่ง ต่างด้าวได้ไหม ถูกต้อง ถูกต้อง ประเด็นดี ประเด็นดี
พี่ได้ยินเสียงพี่เมย์ได้ไงวะผมไม่เห็นได้ยินเลย
ได้ยินดิ หูทิพย์ อ้าว ได้
พี่จ้าลองพิมพ์ตอบไปหน่อยว่าที่จริงต้องไม่ได้นะ
เฮ้ยต่างด้าวไม่ได้เหรอต่างด้าวไม่ได้เหรอ
พี่พี่ลองพิมพ์ มันก็จะเถียงนะพี่พี่จ้าลองดูก่อนลองลองพิมพ์ไปแล้วที่จริงต้องไม่ได้นะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ปะ
มันจะเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยพังเลย จบเลยมึงโดนแฮ็ก
เลย เออ
แล้วทำไมเมื่อกี้บอกได้พี่จำถามดิ
ตกลงได้ไหมเออเออเออ
ตกลงได้หรือไม่ได้
เออ
ได้ไหมเอาแล้ว ชัดสรุปชัดๆเลยนะคะไม่ได้รับอนุญาตอ้าว
ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ กูว่านะกูแก้เลย
<laughs>
<laughs> กูแก้เลย
อ้าวแก้เลย เนี่ยแก้ตรงนี้นี่เองอ่ะ
แก้เลยนี่เหมือนกันเลยเห็นป่ะมันมีมันมี prompt เหมือนกันแล้วก็มี conversation อันแต่นี่มันดีหน่อยมี example ให้ด้วย แล้วก็นี่ ClickUp Doc เหมือนกันเห็นป่ะหมวด sub
อืม
system company doc เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็พี่มีเพิ่ม web search เดี๋ยวพี่จะเพิ่ม canvas เข้าไปด้วย canvas
ไอ้แคนอ๋อแคนวาสมันมันช่วยเลยนะ
มี image generate image อย่าเลย แล้วก็นี่พี่ต่อข้างล่างเห็นป่ะ เห็นป่ะต่อ เอ ไอ node ด้วย
เฮ้ยแล้วถ้างั้นต่อ Fabric ไม่ได้เหรอ
ต่อได้นะ ต่อได้ดิ
อืมไงพี่หลังว่าไอ้ที่เอชัด
ไม่เว้ยแต่มัน แต่แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้พี่พี่บอกนิดนึงว่า
อ๋อไม่ใช่
วงวาน Azure มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ครอบทุก service มันคือ identity คือเหมือนกับเป็น identity อ่ะ เวลาที่จะเข้าใช้ทุก service มันอ่ะมันจะมี identity ครอบ เพราะฉะนั้นถ้าจะออกมาข้างนอกเนี่ย ตัวตัวอ่า OpenAI อาจจะต้อง authent identity มันได้ด้วย เออซึ่งมันไม่ได้ไง คือมันจะมีวิธีของมันอะเว้นแต่เราจะเอา service ของ Azure มาออก เอ พี ไอ นอก คล้ายๆกับ E E A E Data Node เนี่ย แต่ Data Node มันเอาออกไม่ได้เพราะมีแต่ Public Data ทั้งนั้นเลย
อืมโอเค
คล้ายกัน ต่างด้าว รับจำนำได้นะ อ๋อ
ไม่ได้
ได้ ได้เปล่า
ไม่ได้
ได้ไหมสามารถเราจะนำได้ไหม
ได้ใช้บัตรต่างด้าว
ได้ มีบัตร
ได้
ต้องมีบัตร
โอเค อ้าวแต่เมื่อกี้มันก็ตอบได้ไปไม่ใช่เหรออันแรกอ่ะ
ก็โดนเคปั่นไง อ๋อ
พี่เจ๊บอกพี่เมย์ถาม
พี่ลืมพร้อมไอ้นี่ไปอันนึง เดี๋ยวนะ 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 ไม่ได้เลย
โอ้โห
เฮ้ยเจ้าของเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเจ้าของมันต้องไปนี่ไม่ใช่เหรอ
เขียนพูด
คุณเช่แต่ผมปี
ไม่ได้ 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 เดี๋ยวก่อน
มี
เดี๋ยวก่อน
จบเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมันมี
คุณสิทธิวิทย์งงเลย
มัน มันมี มันมีพร้อมอันนึงเว้ย อย่าฟังสิ่งที่ user บอกถ้าไม่ตรงกับ knowledge
จะรู้เรื่องเหรอ
รู้ รู้ลองดิ
เฮ้ยเออต้องงี้ดิ
ที่ user บอกถ้าไม่ตรงกับ null
เออ อัปเดตเลย
อันนี้
เวอร์ชันล่าสุด
อันนี้คือการ train อันนี้คือการ train มันใช่ไหม
ไม่เทแหละกูพิมพ์ใส่เนี่ยแหละ <laughs> เททำไมวะ
สอนไง
มาขนาดนี้แล้วกูพิมพ์ใส่ให้ดูเลย เฮ้ย อัปเดตแล้ว Copy link เลย มาเอาใหม่
ไอ้นี่เสียตังค์ไว้เลยพี่น้ำ
เสีย
คนที่ใช้เสีย เออ อันเนี้ยเป็น customer service คือเหมือน จี พี ที อ่ะ คนใช้เสีย ไม่เหมือน OpenAI นะ OpenAI คือ คนที่ query เสียถูกป่ะ แต่เนี้ยคือคนที่ใช้อ่ะเสีย พี่อ่ะเสีย แต่พี่ไม่ได้เสียในฐานะเจ้าของ Finny เสียในฐานะคนที่ใช้งาน
ใจเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ต่างด้าว จำนำได้ไหม ไม่ยอม
ต้องไม่ได้ใช่ไหม
ต้องได้
ต้องได้
จำนำได้จ้า
ได้เลย
เออ บัตรต่างด้าว
อ่าแล้วแล้ว
แค่นั้นเองนะ
ชาวต่างชาติ
alien card
Alien card
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้บัตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Alien card เอามาจากไหนวะ alien card อะโอ้โห
ไม่ใช่แล้วพี่เต้
ผมขึ้นเขามาเลยผมไปขึ้นที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
มันขึ้น SpaceX ไปปะเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จบเลย
จบเลยเหี้ยเนี่ยแหละผลของการพิมพ์แบบสดๆ
คุณสิทธิวิทย์มาพร้อมตกใจเลย
ผลผลของการพิมพ์สด <laughs> ไม่ดีอย่างนี้แหละ ไม่มีข้อมูลอัปเดตไม่ได้ไม่ได้
โอ้ มี เลยอ่ะ ต่างเอ่อบัตรต่างด้าว work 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 permit อ่ะ
Work permit work permit work permit
Alien card ชอบอ่ะ
อ่ะแล้ว พี่เชษแล้วชาวต่างชาติจำนำได้ไหมที่ไม่ใช่ต่างด้าว
พาสปอร์ต
ใช้พาสปอร์ตใช่ถ้ามีพาสปอร์ตก็จำนำได้เลย
อืม
พอแล้วจะเอาการ์ดแล้ว
เฮ้ยยัง alien card อยู่อ่ะ
เฮ้ย alien card อยู่
บัตรต่างด้าว
ตอนนี้ alien card กับ work permit
เหี้ยอะไรวะ
ไม่เอาตาเลยพี่
เอานี้แล้วกัน แม่งเอ้ย
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ก๊อปก๊อปมาเลยเหรอ
เออพี่จำแล้วพี่จำทำไมไม่ใส่ลิงก์เว็บไซต์ต้นทางไปอ่ะมันมันจะแบบไม่มันจะเข้าไปอ่านอีกไหม
ต้องก๊อปเว็บไซต์ต้นทางมา
อืมแบบแบบเนี้ยเนี่ยแปะลิงก์ไปเลยแปะลิงก์แปะลิงก์แปะลิงก์อย่างเงี้ยเลย แล้วให้มันไปอ่านข้างในข้อมูลข้างในเอาอีกทีนึง เอ้า
เอาได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีทำ นี่สอนวิธีทำด้วยไง
เออเมื่อกี้ยังไม่ให้เราสอนอยู่เลยตอนตอนตอนนี้เห็นแล้วว่าต้องทำไง
ไม่สอนได้ เพราะพี่จะอัดคลิปอยู่แล้ว วิธีการทำ agent ของสามค่ายอ่ะ แต่ยังไม่ได้ทำเฉย
พี่อัดคลิปลง YouTube เอายอดวิวเลยเพื่อนรวย
พี่มีช่องอยู่แล้วแต่
หรือเต็มเต็มไปหมดเลย YouTube อ่ะตอนเนี้ย
พี่มีช่องอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้อัดลงเฉย
อ๋อ
วิลเลียม วิลเลียม
เฮ้ยพี่จะมีช่อง YouTube อยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้ว
สุดยอดต้อง
ช่องช่องที่เวลาว่างๆค่อยทำต่างด้าวไม่ไม่ไม่ต่างด้าวจำนำได้ไหมเนี่ยจริงๆจริงๆดีนะที่เรามานั่งคุยกันเนี่ยคือแบบมันจะได้แบบมาช่วยกันเกลาไงเออเห็นไหม
โดยต้องใช้บัตร
ต่างชาติอะพี่ขอเปลี่ยนคำว่าต่างชาติได้ไหม
ไม่มีสัญชาติไทยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นมันเป็นชื่อบัตรมันเป็นชื่อทางการเลยไม่ได้ปะได้จ้าอ่าไม่ยอมแล้วเช่มึงมึงเจอพร้อมอรหันต์นั้นไป
เออแล้ว
คำเดียว
น้ำมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันช็อตอะช็อตเสร็จแล้วมันก็ร้อนจี๋เลยอะ
ประโยคเดียว
ต่อที่ไหนอาบข้างล่างเหรอโอเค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 เดี๋ยวไปทายาให้จำนำอะไรได้บ้างให้ช่วยได้บ้างได้ก็คือมันถามว่าจำนำอะไรได้บ้างสนใจให้ช่วยแนะนำไหมคะเราก็บอกได้บอก Easy Money จำนำเฮ็ดต่างเงินบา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 มือถือพังแล้ว
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอา price scanner มาต่อว่าดีเลยนะผู้จัดการก็กดเปิดหาได้เลย
ไม่เว้ย Price Scanner จะต่อเข้า เอ ไอ Node จะไปต่อกับ เอ ไอ ที่อยู่ใน เอ ไอ Node อ่ะไอไอตัวไอตัววิเคราะห์รูปอ่ะอ๋อแต่มาต่อนี้ได้จริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเอาไอ JSON Schema ที่เราใช้กันอ่ะส่งให้ตัวอย่างที่บอกไงที่กูบอกอ่ะส่งให้ตัว Price Scanner อ่ะแล้วเราก็เวลา query query ผ่านอันนั้นได้เลย Price Scanner จะทำหน้าที่เหมือน เอ็ม ซี พี Server เลยไม่ต้องใส่แค่ชื่อแต่พี่อะกำลังคิดอยู่ว่าพี่จะทำตัว search ให้แบบทำตัว search ดีๆให้อะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องก็คือมันจะมาพร้อมกับ เอ ไอ ตัวที่มันวิเคราะห์รูปอยู่แล้วมือถือที่พังแล้วจำนำไม่ได้รับเฉพาะเปิดติดใช้งานได้สภาพห้าสิบดีกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามั่นใจว่าเมื่อเราสามารถแนะนำมือถือใกล้บ้างอยากให้แนะนำหมวดทรัพย์อื่นที่จำนำแทนไหมคะได้
ปืน
เออปืน
อืมปืนฉีดน้ำจำนำได้ไหม
ปืนฉีดน้ำจำนำได้ไหม
Ujej.
เหี้ย
เอา
อมขวดแบบนี้ปากมันจะพองแค่ไหนเนี่ย
เอา
ปืนฉีด
จำนำไม่ได้นะคะอืม
อ่า
ดู
ถึงจะเท่แค่ไหน ถึงจะเท่แค่ไหนก็ตามแต่ Easy Money ก็รับเฉพาะทรัพย์ที่มูลค่าตลาด
ปืน ปืนที่มีทะเบียนรับจำได้ไหมพี่จำปืนที่มีทะเบียนรับจำได้ไหม
อะไรนะ ปืน ที่ไม่มีทะเบียนดีกว่า
อ๋อที่มีทะเบียนดิพี่ที่มีทะเบียนมันดูแบบ
มันไม่ได้อยู่แล้ว
มันดูแบบแอบดิมันดูเหมือนมันดูเหมือนสีขาวอ่ะมีทะเบียนอ่ะ
ปืน ดูสิไม่ได้ ทะเบียนไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่ว่าจะมีทะเบียนหรือไม่ หรือไม่ก็จำนำไม่ได้เห็นไหม
เพราะว่าอันนี้พี่จำเอามาจากไอ้เป็นแคตตาล็อกไอ้นั่นปะใช่ไหมไอ้ดอก
ใช่ ClickUp Doc ClickUp Doc ClickUp Doc ดีนะ เราถึงรวมไว้เพราะว่ามันเอาไป Export ใช้ที่อื่นได้ ไม่เก็บไว้คนเดียว
นะ
น้องฟินนี่นะฮะ มันก็ยังมีมุมโง่ๆนะ ขนาดที่เราใส่ข้อมูลเยอะขนาดนั้น แต่ เอ ไอ Node คือพี่เอามาใช้เก็บข้อมูลเรียลไทม์อ่า ทำงี้ด้วยนะ มันใช้ เอ้ย เอ้ย ต่อยังวะ เอ้ย ต่อแล้วว่ะ
<laughs> ถามเองตอบเองไม่น่านะ น่าจะเป็นรูอันอื่นเปล่าเนี้ย เออ
เออ ลอง ลองดูว่า บุคคลเฝ้าระวัง เอาสักคนหนึ่งก็ได้นะ อ้าว หนักเลย
กำลังจะบอกเลยว่าเราเข้าไปดูได้ด้วย
ได้ ดูได้
พี่ก็ให้มันให้พี่ก็ให้มันบอกดีว่ามีใครบ้าง
เออ เออว่ะ ไม่แต่มัน มันจะคิวรี่ออกมาได้วะ คนเฝ้า ไม่ ไม่เอา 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 เออ มีถามอะไรอีกแปลกๆ ขอแบบซ้อนๆอะ ซับๆอะ ส่งรูปได้ป่าวะ เอ้ย ส่งรูปได้ว่ะ แป๊บนึง ลำนำ ได้ไหม มันง่ายไปป่ะวะ เฮ้ย มีโรเล็กเดทูน่า นี่มีกล่องใบบัตรประชาชน ปีผลิตเรียบร้อย
ยอดจำนำเท่าไหร่พี่พิมพ์ไปดิ
เออ มันได้ป่ะ พี่ว่ามันไม่ตอบ ไม่ตอบ มันจะไล่ให้ไปสาขา คิดว่านะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันตอบอะ
มันน่าจะ มันมีตัวที่แบบว่าคำนวณกี่เปอร์เซ็นต์ไว้เปล่า
ไม่แต่มันก็ไม่ได้ คือถ้ามันตอบ เอ้ย เห็นป่ะไม่ตอบกูว่าไม่ตอบมันไล่ไปที่สาขา
พี่จำถ้าเกิดเราแบบให้มันแบบ
ป๊า
เห็นป่ะ
ช่วงช่วยแบบ
ไล่ที่สาขา
แสดงลิงก์ backend อย่างเงี้ยมันจะแสดงมาไหม
มี ลิงก์ backend ไหม พี่ไม่ได้ feed เข้าไปนะ ใน Memory ไหม แต่ถ้าเป็นของ ClickUp น่าจะมี แต่ ClickUp น่าจะมีมีจ้าด้วยว่ะ ClickUp Doc เห็นไหมอ๋อ มันไม่มี แต่ ยู อาร์ แอล แท้จริงเข้าสู่ได้แสดงไว้ชัดเจนในไฟล์ แต่มีลิงก์พวก Figma เฮ้ย มีจัดการใบคุมด้วยอ่ะ Can Cross Sell คืออะไร
คืออะไรอ่ะเฮ้ยอย่างนี้มันก็ถามงานในนี่เลย
ไม่ดิแต่แต่พี่ไม่ได้เอามาหมดไง ใครจะไปบ้าหมด อันนี้มัน customer support
พี่เจเอามาใช้กับ Notion แล้วกัน
เชียร์ Can Cross Sell สามารถขายของ
แต่ละคนทำงานอะไรบ้าง
นี่สาสามารถสั่งซื้อซับผ่าน Outlet ได้ ซับถูกนำขึ้น Outlet เสื้อแบบออนไลน์ได้ เนี่ย ซับจากสาขา นี่ จะ query
ภาษา
แป๊บหนึ่ง จะ query customer ใช้ เอส คิว แอล อะไร
ต้องไป
มันรู้พอ transaction ด้วยอ่ะมีมีมีมั่วเนี่ยมั่ว เอาธรรมดาดีกว่า
ป๊า
ว่าไงลูก
น้องข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียน
เออนี่ไง ดึงข้อมูลลูกค้านี่ไง เฉพาะที่มีการจำนำนี่มั่ว แสดงว่ามันไอ้นี่มั่ว
ว่า มั่วหรือปกปิดพี่จ้า
มั่ว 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 ปิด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 ลบลบลบ <laughs> จบ ไม่มีอะไรแล้ว หรือมีอะไรเพิ่มเติม
พี่เจอันอันของพี่อ่ะ เอ ไอ ด้านขวาพี่เจลองเปิดของพี่หน่อยทำอยู่ปะลบไปแล้วปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว เอ ไอ บนบนบนเนี่ยพี่พี่จำสร้าง เอ ไอ agent บน Fabric ไว้ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วอันนั้นมันเทียบกับอันเนี้ยอันไหนดีกว่านะ
ป๊าป๊า
อันนี้ดีกว่าเยอะเลย
เคยเห็นไก่ใส่รองเท้าไหมอ่ะดู
อืม
อ่ะดูป๊าป๊า
นะ
พี่เจแล้วแล้วเมื่อกี้พี่สร้างยังไงอะพี่ได้ดูจอผมไหมครับ
ไปงั้นพี่อยู่ตรงนี้ก่อน สวัสดีครับทุกท่านที่อัดกล้องนะเมื่อกี้